นะคนชอบแปลสันโดษว่าฉันนั่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไร
เออ
อยู่คนเดียว
Leave me alone มา
อยู่คนเดียวเงียบ
<laughs> สันโดษ
เออไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ใช่ป่ะไม่ใช่ไม่เอาพวกไม่เอาสังคมไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่นะอันนั้นคือขี้เกียจนะ ไม่ใช่คำว่าสันโดษเนี่ยคือเขาเรียกว่าพอใจเข้าใจในหน้าที่และบทบาทของตัวเอง
อืม โหเพิ่ง get นะเนี่ย
ๆมันลึก
สันโดษไม่ได้แปลบอกว่าฉันต้องเข้าป่าฉันไม่ยุ่งกับใครเลย
มันลึก
เออพี่เข้าใจว่าอย่างนั้นเหมือนกับว่าไม่ไม่ได้แบบไม่ไม่ถึงขั้นเข้าป่าแต่แบบหมายความว่าเออไม่ควรแบบสังคมเยอะอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ ไม่ไม่คำว่าสันโดษเนี่ยมันมันสำคัญที่ใจเรา
ไม่ใช่เลยเนาะอืม ค่ะ
คือเราต้องมีความพอใจและก็เข้าใจในหน้าที่บทบาทหน้าที่ของเราอย่าเยอะเกินอย่าน้อยเกิน
เข้าใจ อืม
อ่ะสมมุติเรามีหน้าที่แค่นี้
ค่ะ
อืม
อย่าเยอะอย่าไปข้ามไปยุ่งคนอื่น
แม้ว่าจะปรารถนาดีก็ไม่ควร
ใช่เราต้องรู้บทบาทหน้าที่ของเราแล้ว
อืม
อืม
พอใจในสิ่งที่เรามี
ค่ะ
อืม
เป็นถ้ามันได้ดีกว่านั้นก็โอเค
ค่ะ อืม
อย่างเช่นเราเราก็ต้องรู้ว่าเอ้ยฉันเรียนมาขนาดนี้ฉันมีความสามารถขนาดนี้การได้เงินขนาดนี้ก็โอเคเข้าใจได้ไม่ใช่ว่าเรียนไม่ดีสมมุตินะเรียนไม่ดีความสามารถก็ไม่มีสมมุติแบบง่ายๆนะแล้วได้แค่นี้แต่คิดว่าไม่ได้ฉันจะต้องได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้อย่างเงี้ยมันก็เกิดความโลภใช่ไหม
อืม อืม ค่ะ อืม ใช่
ไม่สันโดษอย่างเงี้ยไม่โอเค
อืม
อ๋อนี่